เราจะมาดูกันว่า เรื่องเล่ามีส่วนช่วยผู้เรียนรุ่นเยาว์ได้อย่างไรบ้าง ทั้งการวิเคราะห์ผู้คนผ่านตัวละคร และเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเหล่านั้น การเห็นแบบแผนในลำดับการเดินเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ผ่านเค้าโครงเรื่อง และเข้าใจว่าเพราะเหตุใดสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดขึ้น ตลอดจนการประเมินความคิดและใช้ทักษะเหล่านี้แก้ไขปัญหาต่างๆ ตามการดำเนินไปของตัวละครทั้งหลายในเรื่องนั้น เราดูที่เรื่องฮันเซลกับเกรเทลกันก่อน เรื่องนี้มีตัวละครหลักสองตัว คือฮันเซลและเกรเทล แล้วก็มีตัวละครประกอบ คือแม่มดและพ่อแม่ของเด็กๆเอง เราอาจให้ผู้เรียนวิเคราะห์ตัวละครฮันเซลกับเกรเทล โดยใช้หลักฐานชนิดต่างๆ ที่ปรากฏในเรื่อง ด้วยการอ้างอิงได้จากทั้งการกระทำของตัวละคร โดยดูว่าตัวละครเหล่านั้นทำอะไรบ้างในเรื่อง คำพูดของตัวละคร โดยดูว่าตัวละครเหล่านั้นพูดอะไรบ้าง และความรู้สึกของตัวละคร โดยดูว่าตัวละครเหล่านั้นแสดงความรู้สึกอะไรออกมาบ้าง ในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปในเรื่องนั้น เราอาจจะแนะให้ผู้เรียนทั้งชั้น สร้างผังความคิด Mind Map ให้กับทั้งฮันเซลและเกรเทล โดยใช้หมวดหมู่ของลักษณะต่างๆเหล่านี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจตัวละครเหล่านั้นได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยคำถามที่สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวละครทำ เช่น ฮันเซลทำอะไร การกระทำนี้แสดงว่าเขาเป็นคนอย่างไร เราเรียกคนที่มีความคิดมากมายว่าอะไร และรวมถึงคำถามอื่นๆ ลำดับต่อไป เราต้องการให้ผู้เรียนเจาะลึกลงไปอีก และนึกไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆ สำหรับประเด็นนี้ เราอาจเริ่มต้นด้วยการใช้วิธีการเปรียบเทียบ ซึ่งเราใช้เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความเหมือนและความแตกต่าง ระหว่างสิ่งของหรือผู้คนในกรณีนี้ เราอาจใช้แผนภาพอีกแบบก็ได้ ซึ่งในที่นี้เราใช้ Venn diagram แผนภาพเซต ที่เหมาะอย่างมากสำหรับการร่างเค้าโครงว่าสิ่งเหล่านั้นแตกต่างและเหมือนกันอย่างไรบ้าง และในกิจกรรมนี้ เราก็มีเกณฑ์การให้ดาวกับคุณสมบัติเด่นไว้ด้วย โดยเน้นถึงสิ่งที่ผู้เรียนอาจรับทราบได้ว่าเป็นข้อดีที่โดดเด่นของตัวละครแต่ละตัว เพื่อเน้นว่าข้อดีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความเหมือนและความแตกต่างของเรา ซึ่งเราทุกคนล้วนมีข้อดีแตกต่างกันไป การเข้าใจในเรื่องนี้นับว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสอนให้ผู้เรียนรุ่นเยาว์ได้รู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น หากผู้เรียนสามารถเห็นคุณค่าในข้อดีของผู้อื่น และเข้าใจว่าแต่ละคนจะร่วมทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เราทุกคนก็จะทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น เรายังสามารถขยายกิจกรรมนี้ออกไปได้อีก เพื่อให้ผู้เรียนรุ่นเยาว์ได้พิจารณาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองกับเพื่อนร่วมชั้น โดยอาจนึกถึงความเหมือนและความแตกต่างระหว่างตนเองกับเพื่อนๆ แล้วระบุข้อดีที่โดดเด่นของเพื่อนแต่ละคน ด้วยเหตุนี้ผู้เรียนจะเห็นคุณค่าว่าทุกคนเหมือนกันในบางจุด และแตกต่างกันในบางจุด แต่กระนั้นทุกคนก็มีความพิเศษ และมีข้อดีที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งสามารถนำมาทำประโยชน์ได้ การจะเป็นนักคิดวิเคราะห์ที่ดียิ่งขึ้นนั้น เราจำเป็นต้องตระหนักถึงมุมมองที่หลากหลาย แล้วดึงออกมาเป็นข้อสรุปของเราเองได้ จากสิ่งต่างๆที่เราได้ยินได้ฟัง โดยนิทานพื้นบ้านสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งสนุกสนานทีเดียว ในการทำให้ตระหนักถึงมุมมองที่หลากหลายนี้ เนื่องจากเรื่องเล่าเก่าแก่นั้น มักได้รับการถ่ายทอดบอกต่อกันมาอย่างผูกขาดอยู่กับฝั่งของมุมมองของตัวเอก โดยตัวเอกมักตกอยู่ในอันตรายจากการกระทำของตัวร้าย อย่างในเรื่องหนูน้อยหมวกแดง ตัวร้ายคือเจ้าหมาป่าดุร้ายร่างใหญ่ แล้วเราก็เอาใจช่วยตัวเอกของเราให้เอาชนะและลงโทษตัวร้ายได้สำเร็จ การจะให้ผู้เรียนฝึกคิดวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เราอาจให้ผู้เรียนได้ลองคิดและจินตนาการว่า ถ้าตนเองเป็นหมาป่าจะรู้สึกอย่างไร เรื่องราวในมุมมองของหมาป่าเป็นอย่างไร ลองให้ผู้เรียนได้นึกถึงเรื่องราวอีกครั้ง แต่คราวนี้ในมุมมองของหมาป่าดู โดยเราอาจตั้งคำถามว่า ทำไมหมาป่าจึงทำเช่นนั้น แล้วเริ่มซักไซ้ไล่เลียงให้ทั้งชั้นเรียนแสดงความคิดเห็นออกมา จากนั้นจึงแบ่งผู้เรียนเป็นกลุ่มๆ เพื่อให้ร่วมกันเสนอความคิดเห็นอื่นๆอีก โดยทั่วไปแล้วย่อมไม่มีคำตอบที่ถูกต้องตายตัวสำหรับกิจกรรมนี้ หลักการของกิจกรรมนี้คือการให้ผู้เรียนรุ่นเยาว์ได้เห็นว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งในการรับรู้เรื่องราวที่ไม่มีใครบอกเรา และนั่นก็คือการรับรู้เรื่องราวผ่านมุมมองของหมาป่านั่นเอง นักคิดวิเคราะห์ย่อมตระหนักถึงมุมมองที่แตกต่างเหล่านี้ แล้วดึงข้อสรุปของตนออกมาจากการพิจารณาถึงมุมมองเหล่านี้ด้วย การได้ยินได้ฟังหรือได้คิดพิจารณาด้วยมุมมองจากฝ่ายหมาป่าของเรื่อง อาจทำให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจหมาป่ามากขึ้น และอาจนำไปสู่การได้ข้อสรุปให้กับตอนจบของเรื่องแตกต่างไปจากเดิม ยกตัวอย่างเช่น เรายังจะคิดว่าหนูน้อยหมวกแดงควรลงโทษหมาป่าอยู่หรือไม่ ถ้าเรารู้สึกว่าหมาป่านั้นช่างน่าเห็นอกเห็นใจยิ่งนัก แล้วแทนการลงโทษเช่นนั้น หนูน้อยหมวกแดงควรจะทำเช่นไร